คลิปที่แล้วนะคะ เรายังไม่มี output เราก็จะเพิ่มหน้า contact ค่ะ เป็น ซี ศูนย์ แล้วก็ output เป็น วาย สอง หลังจากเขียนเสร็จครบนะคะ ตรงนี้ต้องแก้ไขเป็น วาย ศูนย์ นะคะ เมื่อได้หน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กด compile แล้วก็ build กด debug แล้วก็ start simulation นะคะ แล้วก็ หน้า contact ของ เอส สาม จะทำงานอยู่ตลอดนะคะ เป็นการ reset ค่าของ ซี ศูนย์ ที่เคาน์เตอร์นะคะ ต่อมาเราลองมากดที่ เอ็กซ์ ศูนย์ กดคลิกขวา debug modify value นะคะ แล้วก็กด switch จะเห็นได้ว่า จาก เค หนึ่งร้อย จะย้ายไปอยู่ที่ ดี สิบ ค่ะ เป็น ร้อย พอเราเปิดที่ เอ็กซ์ หนึ่ง นะคะ ปิดแล้วก็เปิดเคาน์เตอร์จะเพิ่ม ส่วนตัวนี้ แล้วก็จะรีเซ็ต